มามาทุกคนมา ระวัง เฮารอเนาะ ทีมงานเฮา พันเฮียงพันทองแท้เนาะแม่ทับกุ้ง มันเที่ยงแล้วทุกคน หรือเลยอยากเขา แม่ครัวมันเลยแกงหน่อไม้ทุกคน
ปิ้งปลา ปิ้งกรอบ
แล้วก็ปิ้งปลาเนาะ กินถา ถาเวลา พู้นแหละประมาณบ่ายๆหรือว่า บ่ายเอ็ด บ่ายสองพู้นแหละเนาะ บ่ายสองโมง จึงสิได้ย่าง มามา สดแกงหน่อไม้ก่อน นี่ ใส่กบทุกคนเลย ใส่กบ แล้วก็ มีปิ้งปลาเนาะกินกับ ปลาขาว ปลาขาวไปตัดเขาซอย เบาเฮียงหวานเพิ่นปั้นให้เนาะลงตอนเพิ่น มามาแซ่บๆต้องกันมา เอาวะคักๆสดหอนๆ เอา ที่ติดตามเนาะมันก็ฮ้อนหลายคือฝนอยู่ตกว่าเฮาสิได้ย่างบ่มื้อนี้เนาะโอ้ทุกคนเลย ระวังถ้าทีมงานนี่ก็ฝนตกอยู่แล้วทุกคน นี่ ฝนตกห้ำเขาเอาเหี้ยงแล้วนี่ก็จะจะกู้ได้จะบ่ เพราะว่าไปตัดไปเพิ่นว่านนี่นะตัดแล้ว วันนี้เฮาค่าเบี้ยเฮาบ่ได้ไปซอยเพิ่นเนาะ แต่เพิ่นกู้ทันจะบ่เนาะฝนตกนี่ประมาณเที่ยงนี่ เฮาเฮาก็กินข้าวแล้วของยายเนาะที่ฝนมา ตัดไปหลายเติบอยู่ทุกคนเลย คันเพิ่นกู้บ่แล้วนี่จักเพิ่นสิได้ไปจะบ่เนาะเพราะว่า บางเทื่อเพิ่นก็สิอยู่กู้เขาก่อนนะ ตอนแรกก็แดดดีอยู่ได้ตอนเช้าเนาะ แต่ว่าตกรอบเที่ยงมาหาบ่ายนี่ว่าฝนตกทุกคนเลย เอาเอาติดตามว่าสิได้ย่างหรือบ่ได้ย่างมื้อนี้เนาะตอนนี้เฮาก็ได้ กำลังสิขึ้นภูแล้วเนาะ นี่แม่ทับกุ้งเนาะสอนถ่ายปลาบนเหี้ยง อู้น้ำทุกคนเลย ไปแล้วนี่กำลัง เวลากำลังประมาณสามโมงเนาะตอนนี้เนาะเฮาบ่ทันฮอดเฮือนพานใหญ่ส่วนผู้ขาเองก็ได้มาฮอดงานเพิ่นเนาะ เทื่อที่สองทุกคนเลย เอาติดตามเนาะ และ บ่อนฝากรถบ่อนจอดรถไว้ก็อยู่เฮือนพานใหญ่พุ่นแหละทุกคนเลย แต่ว่าเพิ่นขึ้นก่อนแล้วสองคืนเนาะสองคืนแล้วแหละ แต่ว่ายังมีแววยังว่า โทรมาว่ากับดักหรือว่าหยังเนาะมิดอยู่เนาะ ทีมงานเราก็เลยขึ้นอีก ทางเนาะทุกคนเอ้ย ทางก็ยาก อืม เขาเพิ่นก็สุกแล้วเนาะทางไปนี่เนาะมีมันสุกบ่เหลือง บ่เกี่ยวนำก็มีเนาะทุกคนเนาะ แบะน้อยแบะน้อย มีขัวใหม่ แล้วเนาะขี่ผู้เดียวเนาะ มีหลายห้วยหลายห้องคือกันทุกคนเลยนี่ เอาสิฮอดเฮือนพันใหญ่แล้วทุกคน ยังบ่ไกลเขาตีนภูเลยนี่ทุกคนเลย งาม นี่แม่นเขาพันใหญ่ ทางเพิ่นนี่แม่นเขาพันใหญ่แล้ว เอ้เฮือนเพิ่นนี่แนมใกล้สิแล้ว นี่คือหัวภูที่เราจะ ข้ามไปฝากเสเพิ่นน่ะเนาะ อ่ะฮอดแล้วเฮือนพันใหญ่นี่เนาะ เด้รถฝากเพิ่นบักหลาย หลายคันนะทุกคนเลย พันทองเพิ่นมาฮอดแล้วเนาะ
พรานโก
เอา ได้ย่างแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ สั่นเว้ย บ่คือไอ้มือถือเด้อ ตอนนี้เนาะกำลังฮอดพักที่หนึ่งทุกคน กำลังฮอดตีนภูเนาะ ค่ำแล้วทุกคนเลยมื้อนี้ขึ้นค่ำ จังบ่ฮ้อนแดดเนาะ พู้นแหละสิไปพักเสมออยู่ ทำแอร์ทางขึ้นไปแล้วทุกคนหัวภู ล่างภูสุดเนาะโอ้ยฮ้อนทุกคนเลย
สี่โมงทุกคนเลย
ว่าจะไปพักอยู่ทำแอร์บ่ฮ้อนซ้ำนี่
เพื่อหอดที่ฟังข้าวนี่คำแน่นอน อายุประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
ฮ้อน กินกระแลมก่อน
ถึงยามแรกมันจังบ่ มันจะบ่ฮ้อนแดด ใส่เกียร์มานะถือไว้เนี่ย
เพื่อชีวิตลังผูทุกคนเลยเมื่อย คันบิดไปแล้วก็ ย่างดินเพียงเนาะ เราก็บ่ได้ใช้กำลังหลาย
ใช่ใช่ครับเกิดมัน
เอา
คือว่าเป็นหมาก
ย่างต่อเนาะ ก็ฮอดพักที่สอง โอ้และไปพักอยู่ลังผู้อีกทุกคนเลย
กูบ่มียา
ตอนนี้ก็ค่ำเลยเป็นเวลาสิบหกนาฬิกา
ที่มาป้ายมัน
ปลายแล้ว ขึ้นค่ำมานี่ เอาเอาติดตาม โอ้ พักในแห่งสั้นทุกคนเลย โอ้ โอ้งั้นทับกุ้งโอ้ โอ้ขึ้นก้อนละ โอ้ย ไปไปไป เขาสิเบิร์นพอแล้วไปตลาดเนาะ
ผมผมเศร้าขาวแล้วบัดนี้เขาเศร้าเอินพอแล้วบัดนี้
รอรอขึ้นกว่าเก่าได้บัดนี้
แค่นี้
แค่แน่บ่
แค่นี้ก็ผมขาว
โอ
เออรอ้กันก็เก่าบัดนี้ผมสีดำแล้ว
ข้าจะไปตลาดก็เอิ้นพ่อเนาะ
เขาทักพอตลอด
โอ้ดีดีดี
เธอทนแห้งกดดันบ่ไหวเด้
เนาะ
เอาก็จะเปลี่ยนในจักหน่อยหนึ่งเนาะ
เออแม่นแหละ เอาเอาดีใจน้ำดีใจน้ำ เอา ฮอดทับแม่เลยทุกคนเลย นี่
ไหวเติบเนาะ
ไวไวเติบแล้ว เพราะว่าเวลามัน เนาะ ไก่ไรมา นี่ นี่นี่หอดแล้ว คือเฮาน้ำหนาเนาะ เฮาน้ำหนามานี่พานทอง พานมันเฮียงแม่ทับอยู่หลังเนาะ
โอ้ยสั่งไปแสะอีกอันนึง
โอ้ลงไปแฉก
เก้าสิบห้าพัน
ไปได้แม่ทับ เมื่อยบ่
เมื่อยหน่อยหนึง
เมื่อยหน่อยหนึ่งเนาะเอาเอาสิไปละ
เออเฮาบ่ได้ย่างเฮิงเลยเด้
ไปพักอยู่เทิง
ไป
พักอยู่เทิงเนาะพานเนาะ
พักอยู่เทิง ไป
ไปฮะสบายดีทุกคนฮอดหลังผู้แล้วตอนนี้ <coughs> ก็ฮ้อนคือเก่า เมื่อยคือเก่าอยู่แต่ก็บ่ปานใดเนาะเพราะว่ามันค่ำ เฮาขึ้นรอบนี้สิบหกโมงปลายสิบหกนาฬิกา สิบปลายนาทีเนาะ ฮอดหลังนี่ ไปได้พาน เมื่อยบุ้ย
โอ้เมื่อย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 
เมื่อยอยู่เนาะ
กันเอาเมียเมื่อยเนี่ยนี่บ่เอาดึก
แม่ทับเด้
เมื่อยหน่อยหนึงก็ธรรมดาเฮาเคยไปเคยมาเนาะ
กาว่าเฮาสิฮอดฮอดเที่ยงจักโมงเที่ยงน่าหน่อย
ประมาณ ทุ่มครึ่งห้าสองทุ่มพอแหละ
ทุ่มครึ่งหาสองทุ่มพุ่นแหละเนาะค่อยไปค่อยมาเอาเอา
เออข้าวๆปานนั้นแหละเออ ตามเฮาเคยย่าง
ติดตามว่าเฮาสิฮอดจักโมง ไปทุกคน ย่างต่อเนาะ พอเวลามันก็ ไล่เฮาแล้วทุกคนเลย สิบหกนาฬิกา สามสิบปลายนาทีแล้วเนาะทุกคน เพื่อสิฮอดเที่ยงหน้าหน่อยอีก ย่างบัดนี้สิบ่ได้พักเลยได้แบบยิ่งยาวเลยได้ทุกคน ไปไปเนาะทีมงานเฮาก็ มีพานทองแท้แม่ทับกุ้งแล้วก็พานบุญเฮียง พานโกแล้วก็มีพานใหม่มานำอีกผู้หนึ่งเนาะทุกคนเนาะ เอาติดตามว่าผู้ใดสิมาน ไปรอบนี้เนาะผู้ใดเป็นสิสิเป็นเจ้ามือทับเวอร์เนาะ นกกระทัวห้องทุกคน ยางน้ำทางนี่เนาะ
รถคันนี้มันบ่ได้ย่านคนใดเนาะ
ค่ำแล้วทุกคนทุกคน ตอนนี้ก็ หาโมงปลายเนาะ ค่ำแล้ว อยู่ป่าดงดง
บ่ฮู้ดอกมันใจมันใจส่ำใด
มันค่ำแล้วนะทุกคน อ่ะทุกคน ตอนนี้เนาะ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่สิบปลายนาทีเนาะเอาหอดละหังใหญ่ เนาะ โอ้ยหอนหอนทุกคน เอา เดี๋ยวข้ามละหังก่อนทุกคนเลย เอาเอาเอา
โอ้ย
อ่าได้พระ
สวัสดี
โอ้ยฮ้อนฮ้อน
ไปหอดเทิงค่ะ
โอ้ยฮ้อนทุกคนเลยฮ้อนมาล้างแล้วตอนนี้
แล้วก็หอด
เฮาก็สิเอาโคมมายังออกมาเนาะเพราะว่าไปนำทางมันสิมืด ตอนนี้เฮามาพัก เราฮอดเที่ยงหน้าหน่อยประมาณ
เดินทางต่อ
สิบเจ็ดสิบแปดนาฬิกานี่ว่า ข้าวประมาณ ไปทุกคนเตรียมพร้อมย่างต่อเนาะ ทำเลยได้บัดนี้ไต่โคมเลยได้บัดนี้เนาะมาก็ฮอดละห้างใหญ่ ฮอดเที่ยงหน้าหน่อยนี่ประมาณสองทุ่มหรือสามทุ่มทุกคนเลย ไปย่างต่อทุกคนเนาะตอนนี้เราไต่ครัวเนาะ ไต่ครัวเขาขามเที่ยงเนาะทุกคนเนาะ มานำ อ่ะเนาะทุกคน ฮอดเที่ยงแล้ว นี่ พอดีสิบเก้านาฬิกา ห้าหกนาทีทุกคนนี่ มันมีคนอยู่เนาะทุกคนเนาะ พานใหญ่เพิ่นก็ บ่ได้อยู่เนาะสงสัยเพิ่น
จักมู
สิบเก้านาฬิกา เจ็ดนาที พอดีเนาะจับผ่าน
โอ้ย แม่งเดือมมาที่มันเห็ด
มันแม่งเดือมเลย
โอ้ยยางมันนำทางกับมันแม่งเดือม
โอ้ย
มือไปอยู่ซื่อเศร้าเลย
อันแหละมือไปอยู่ซื่อๆเอาเอาไปหาดังพื้นดังไฟได้เฮา
น้ำใบไม้ใบตอก อ่า
พันเป็นทับกุ้งเลย
หาเห็ดดูเห็ดกินกัน
เออนี่เนาะ
คักคักคัน
คือกับดักของพันเหี่ยงเจะขึ้นมารอบนี้
คันถือคันว่ามัน อันสุคันเขา
หาลังทุกคนเลย
คันนี้ให้อยู่อยู่คันมัน
เป็นสีว่างไปว่างลัง
มันหมื่นนะยังดอก
เราเนาะ
ยังเป็นแบบมัดเนาะ
มันบ่ทัวเพิ่นว่าไปย้ายมันทัวทุกคน
มีแต่ตีกุ้งอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่
ผ่านโก ลองกับพันบนเหี่ยงเนาะ นี่ ของกินแรงเฮา นี่นี่นี่ ปลาซิวปลาซิวทุกคน มาหอดคำ
ไปสอนอยู่ห้างแกงเจ้าบ่ถือจัก
เอาทุกคนนี่รอบที่สองนี่ เก็บแล้วพันแม่ทับกุ้งเฮาใส่หลายเติบทุกคนเลยเครื่องหมอหน่อยตัวนี้นี่
อืม
นี่ ใส่พันท่องกบฮะ
นี่ในทงยาง
อาโจะฮะ
โอ้ตัวผมใหญ่เพื่อสี่ห้าเพิ่นได้
ไปสอนอยู่บ่สอ้นไปตักเอาในร่องเบอร์ในแกงเนาะ
โอ ไปไปลองเมืองอีกต่อไป
บาทหนึ่ง ในแกง
มันพอดีจะอาบน้ำเลย
ปลาไปกินมือใหม่เนี่ยเป็นยัง
โอ้ผ่านท้องกับอาจุเลยทุกคนนี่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 
โอ้ ต้องขาดได้
ตัวบักใหญ่นี่นี่ เอามาแล้วมาแล้วทุกคน
มากินโอ้ยไม้ออกกวางขวาง
บาทที่สามนี่
เออเอาอยู่
งามขนาดเลยก็ช่วย นี่
โอ้ผักอันนี้
ได้อาหารแรงแล้วอาหารแรงแล้วแม่ทับกุ้ง
อืม
เฮ็ดได้เมนูหยังนี่
ได้แนวกิน
เฮ็ดเมนูหยัง
อู้
โอ้หันแหล้วตัวมันง่าย
อูหลุดเนาะผักกระแยงเฮามีบ่นี่
นี่
นี่ทุกคน ที่เฮาเก็บออกมาแล้วเนาะกินยงกินเหยื่อบ่มีเลย
มันสิคือ
มีแต่ปลาซิวล้วนๆโอ
ส่งปล่อยไป้จากไอ้งัวมันเห็ด
หวยบักใหญ่เลย
มันสิคืออยู่บ่เห็ดก่อยเฮ้ยมัน หาหมูแดงยากเลย
ทำแดงยากบ่ เอาตอนนี้เนาะทุกคน
นะแล้วไปเลยเมนูนึง
กำลังพากันแต่งกินอยู่เนาะ ส่วนปลาซิวนี่เฮาสิอู้ แหน่ แม่พันแห้งเพิ่นว่าสิเฮ็ดก้อยเนาะแล้วก็มีนักห้องใต้ดินคือจิโปมทุกคน มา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  โอ้มันสิจับได้บ่นี่
ใบไม้ดี
โอ้เอาข้าวเดียวพดออกๆเลยนี่ อ๋อจะน้อยสุก
ปลาเนี่ยเอาไปตูมาใส่
เนี่ย
แล้วไปเก็บมาในว่างเดียวพ่อ
เอาอีกจะหน่อยเนาะ
โอ้ผู้หิน หมองมันได้เนาะ
อีกจะหน่อย
นี่คือ
ในหมอยังไงผ่าน
พานเฮียงเนาะ
โอ้อุปาอุปา
พานเฮียงสิเฮ็ดก้อย
โอ้
นี่นะ
สู่กินเนาะ
เมนูแรงมานี่ฮะ
เมนูแรงเฮานี่
เมนู
นี่นี่
โอ้ฝนตรวจหอมหุยหุยอยู่
แรกตัวนี้ อืม
หอมพริกสดเนาะ
เป็นตาแสบเด้อทุกคนนี่คือป่นจิโปมเด้อทุกคนเด้อ นี่เป็นตาแสบคือกันเด้อนี่ ป่นใส่บักพริกดิบเนาะ โอ้เมนูหลากหลายมื้อนี้
อู้แล้วปรุง
สามอย่าง ตัวบักใหญ่นี่
อู้ใหม่นะ
โอ้คักเลยนี่
หอมดีเลยกินน้ำพริกนี้บ่
พานทองแท้เพิ่นไปการ
เข้ากันเลยิ
เบ่ง เฮ็ดหยังให้ผ่าน ก้อยวัน
โอ้ยก็อีกแต่ว่า
โอ้
อืม
มามาทุกคนมา
หอมคักเลย
กินอูปลาซิวกับป่นจิโปม
ผ่านป่า
แล้วก็
มามามาเออ
นี่
เอ้าบาดนี้โอ
โอ
อืม้
้
ยบาดนี้ลูกเอ้ย
เข้ากลางเข้ากลางมามา
อืมอืม
เอา
อืม
เอาเอา
คัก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 
ลงเอาไหม <laughs> เอาบาดนี้
มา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 
เรียบร้อยบาดนี้ป๊อดตกบาดนี้
อาหารแรง
อืม
แม่นบ่อึด
อาหารแรง
อาหารแล้ว
แนวกิน
มาค
อืม มีแนวกินแนวอยู่คือเก่า
นี่ นี่ทุกคนเลยนี่
มาบาดนี้ อ่า
ปูปลาซิว
เอาก่อนสิเอาก็สิเอาน้ำอ้อยให้ก่อนได้นี่
ตัวนี้เด้อก้อยนี่
โอ้ เนี่ยนั่นบ่
โอ้ผักสนิท ผักเลยผักเลย
โอ้ผักเต็มปลาเขามันนี่ครับครับ
โอ้ไปเชี่ยวนี่ก่อน
ยังเลย
น้ำอ้อย
โอ้
อ้อยน้ำอ้อยมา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 
น้ำอ้อยหน้าน้ำอ้อยหน้า
หมูเฮานี่ทั้งน้ำอ้อยทั้งน้ำตาลได้มื้อนี้ <laughs> ได้น้ำตาลก็นำมาแล้วได้นี่
น้ำอ้อยนะเออ
มารอบนี้เป็นครั้ง
อืม
เอาเอาอืม
ประวัติศาสตร์ได้นี่นี่ทีมงานได้อันนั้น
นี่
เอากินน้ำรุมด้านอย่าช่วยเอา
ถืออันนี้ น้ำอ้อยหน้ามา
ดีไม่แห้ง
อ้อยหน้า
กินน้ำนี่
มันมัน
ไม่ได้นะเป็นเมาเลย
อืม
อืม
สี่คนอะไรน้ำอ้อยเนาะ
อืม คักคักคัก
โอ้ไปเที่ยวทุกคนเลย
เออสินก่อยไปสิวหานเหียง
จังไง
ยัง
น้ำอ้อย
อืม
เมา
กินรถบ่
อืม
บ่เอาเนาะเอามามามา แซ่บ
ได้ทิศมา
อะไรพันเฮียงจะเห็นแน่นี่บ่
อืม
เบิ้งขอจะลองเบิ้ง
ลองเบิ่งคักไร
เต็มจอกนี่บ่
อืม
เต็มดอกตัวนี้หรอกเนาะ
ลำมักแล้วนะ
คักอะไรนั่น
อืมเบิ้ง
เอาบักพริกล้อใส่น้
เอามามา
อันนี้ลูกโดดให้เอ้า
อืมหยัดอัว
อืม
อัวยังบ่ดอกแค่ว่าตัวนี้
เห็นโนดครับจาตี
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
ยังยังเอ้ยมามา
ย่างมากระทินยังมากระถินเอา
อื ม นี่โอ้ยจะเป็นผ่านปัญหักทุกคนเลยนี่จัดเอาไปเอาอืมอืมอืม
ผ่านเจ๊กเพิ่นกินอยู่ดิ
คำยังจนเราไปได้
ผ่านเจ๊กผ่านกินมาเจ๊กพากิน
คัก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 
กินเห็นแต่เพิ่นร้องกินป่า
อืม
มาหมักเนาะ
ตัวนี้โอ้เนี่ยอืมอืม
ปูไปแล้วทำไมกูแล้ว
เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็
ที่เสา
กินข้าวแลงแล้วแหล้วทุกคน
แหน่กระปุกใส่เช้า <laughs> ปลูกไปปลูกเช้าอยู่แล้ว
กำลังปรึกษากันเนาะว่าสิไปลัดทางใดเนาะว่าไผสิไปกับไผเนาะเพราะว่าเรามานี่พรานทองแท้และพรานบุญเฮียงแล้วก็แม่ทัพกุ้งและพรานโกเนาะคือเราเอง แต่ว่าพรานใหญ่เพิ่นได้ไปพักนำทีมงานกำกรพรานป่าเพราะว่าเพิ่นมากับหมู่เพิ่นคนหนึ่งเนาะเพิ่นบ่ได้อยู่เที่ยงแล้วก็พรานมองเพิ่นก็คาเวียกทุกคนเลย
มาเฮซีเพิ่นให้อันนะ
บ่ได้มานำ รอบนี้จังว่าบ่มีเสียงเฮฮาเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเพื่อนอันนะกสิกรรมก่อน
เอาฝากติดตามจักหน่อยเราสิออกลัดไปหาไต่ตาแหละรอบดึกนี้